พวกเรากบ
หลาม
ฉลามฉันได้ยินข่าวมาว่าช่วงนี้มีเอเลี่ยนแอบเข้ามาในโลกด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอเจ้ากบ
ใช่แล้วมันก็มาปลอมตัวเป็นมนุษย์แน่เฮ้ยน่ากลัวไหมล่ะ
จะสงสัยเหลือเกินนายไปได้ข่าวมาจากไหนเนี่ย
อินเทอร์เน็ตนะเออนายเคยเล่นหรือเปล่าอินเทอร์เน็ตนะโลกทะเลมีไหมอินเทอร์เน็ตนะ
ไม่มีหรอกเจ้ากบแต่ว่านายอย่าไปเชื่อโลกโซเชียลมากนะเว้ย
เฮ้ยนี่มันคือเรื่องจริงฉันบอกไว้เลยมันมีเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นมนุษย์จริงๆนะเว้ย
โอ้โห ขอโทรไปถามเอเลี่ยนกันได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
พวกเราก็มีเอเลี่ยนเป็นเพื่อนอยู่คนหนึ่งยังไงเล่าเจ้ากบ
อะไรเอาลองโทรไปสิ
ปรึ๊ดปรึ๊ดเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้โอ้โห
เฮ้ย เอเลี่ยนปิดโทรศัพท์แล้วเนี่ย
สงสัยไปเที่ยวกับสาวแน่นอนเลยเจ้ากบ
เออนายไม่เชื่อฉันใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ฉันจะพานายมาดูแล้วกันนะว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในมนุษย์จริงเว้ย
แสดงให้ฉันดูสิ
มาเลยมากดเริ่มเลยทุกคนครับมานี่เห็นไหมนี่คือเครื่องตรวจเอเลี่ยนนะมันสามารถดูได้ว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในตัวมนุษย์หรือเปล่าเออ
นี่มันของเล่นร้อยเก้าเก้าบาทป่ะเนี่ยเจ้ากบ
เอ้ยไม่ใช่ร้อยเก้าเก้าร้านทุกอย่างยี่สิบสองคนนี้คือฉันเชื่อว่าต้องมีเอเลี่ยนซ่อนอยู่ในตัวสักคนหนึ่งนายเชื่อไหมนายคิดว่าคนไหน
ดูจากสภาพนะเจ้ากบฉันว่าคนซ้ายชัวร์ๆเว้ย
ลองดูเลยเฮ้ยเจ๊
เฮ้ย
นี่ไงฉันบอกแล้วว่ามีเอเลี่ยนจริงเห็นไหมนี่
<laughs>
คือถ้าเป็นมนุษย์มันจะเป็นแบบนี้เป็นโครงกะโหลกของมนุษย์เราจะต้องจัดการมันทุกคนครับใช้นี่เลยนะจัดการมันเลยกดยิงไปที่เอเลี่ยน เอ้ยกระเดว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 นะครับผมเรียบร้อย
นี่มันเรื่องจริงแล้วเนี่ยเจ้ากบ
ใช่ฉันบอกแล้วว่ามีเอเลี่ยนจริง
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
นายจะไม่เชื่อไม่มีเอเลี่ยนได้ไงในเมื่อเราก็มีเพื่อนเป็นเอเลี่ยนนะ
<laughs>
และมันไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะเว้ยเราจะไปดูหลายๆที่เลยฉลามไป
ลุยเลยเจ้ากบเราจะต้องปกป้องโลก
ใช่เอเลี่ยนจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะมันผิดกฎนี่สองคนที่เป็นเอเลี่ยนมาดูกันดีกว่าคนซ้ายนี่คือมนุษย์นะครับผมส่วนคนนี้ เด้หน้าตาแบบนี้ใช่เลยเอเลี่ยนแน่นอน
ไม่ต้องสืบเลยสีเหมือนกบด้วยเนี่ย
เฮ้ย และนี่ก็ฝั่งขวาโอ้โหนี่คือเอเลี่ยนเต้นนะครับผมโอ้โหดูท่าทางการเต้นนี่สุดยอดไปเลยปลอมตัวได้เนียนมาก
โอ้โห ทำไมมันเนียนขนาดนี้วะเนี่ย
ๆนี่ส่วนนี้คือมนุษย์สเนลมีเอเลี่ยนสองคนทุกคนครับคือคนนี้กับคนตรงนี้โอเคเตรียมปืนเลยหยิบปืนมานะฮะ ยิง
<laughs>
แล้วก็ตรงนี้ยิง เรียบร้อยกำจัดไว้แล้วนะครับผมเออชักกระเดว
เอเลี่ยนเวลาตายนี่ตัวสลายไปเลยเหรอเนี่ย
ใช่เพราะปืนที่ยิงมันเป็นปืนกำจัดเอเลี่ยนโดยเฉพาะไงฉันไปซื้อมาที่ร้านทุกอย่างยี่สิบและที่ต่อไปนะทุกคนครับตรงนี้เลยนะฮะมาดูซิคืออะไรโอ้โหห้องน้ำเหรอเนี่ยโอ้ยมันใหญ่กว่าห้องฉันเองแล้วเนี่ย
แถมเราบุกเข้ามาในห้องน้ำอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเจ้ากบ
เออนั่นสิเขามาทำอะไรกันสองคนในห้องน้ำมาดูซิว่าตรงนี้อันนี้เป็นมนุษย์นะครับผมส่วนนี้คือเอเลี่ยนนะครับโอเคมายิงเลยดีกว่านะ
แป๊บนึงสิ
ตายซะ
เออเจ้ากบ
ยิงไปเลย
เฮ้ยนายไม่คิดอยากจะสานสัมพันธ์กับเอเลี่ยนหรือไงเล่า
ไม่เอาเอเลี่ยนมาปลอมตัวมาถ้ามาแบบดีๆเราก็จะไม่ยิงแต่นี่มันปลอมตัวมามันมีจุดประสงค์อะไรไปดูที่ต่อไปแล้วกันนะทุกคนครับคือไปชั้นสองใช่ไหมเนี่ยโหบ้านนี้มีแต่เอเลี่ยนเหรอครับเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
มีอยู่สามคนนะฉลามทายซิว่าคนไหนคือเอเลี่ยน
ฉันคิดว่าคนผมทองแน่เลยเว้ย
มาลองดูดีกว่านะชิป โอ้โหเรียบร้อยแล้วคนนี้ล่ะอ้าว
เฮ้ย อ่ะโอ้โห
คนนี้ก็เอเลี่ยนส่วนคนนี้เป็นมนุษย์โอ้โหสรุปคือคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย ว่าที่นอนอยู่นอนกับเอเลี่ยนนะเนี่ยโอเคมายิงเลยทุกคนครับเออยิงไป อันนี้ทำเป็นตกใจนี่ทำเป็นกลัวไม่เนียนไม่เนียนเอ้ย
เออ
ยิงไปเลยไม่เนียนนะ เอาล่ะสถานที่ต่อไปทุกคนครับมานี่เลยนะฮะ เดินมาตรงนี้มาตรงไหนวะเนี่ยเขาบอกให้เราหาเอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
คุณตำรวจ มีเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นตำรวจหนึ่งคนนะครับผมโอเคยิงเลยคนนี้แบมเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูหนีเลย เฮ้ย
เฮ้ย
โคโซพิซ่าใช่เอเลี่ยนไหมเนี่ย โอ้โหใช่ทุกคนครับยิงเลยนะฮะ ปลอมตัวมาอย่างนั้นเหรออันนี้เป็นสามพ่อแม่ลูกทุกคนครับมาลองส่องดู
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยว โอเค โอ้โหพ่อเป็นเอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยนึกว่าลูกจะเป็นเอเลี่ยนด้วยนะเนี่ย
เออแล้วประตูจะรีบปิดไปไหนเนี่ยฮะเปิด เปิดโอเคจะยิงพ่อเลย เรียบร้อย
โอ้ยหนีพ่อไปเลย
ไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยปืนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนครับ สามารถกดรับได้ถ้าดูโฆษณานะเอาไหมดูไหม
แล้วแต่นายเลยเว้ยเจ้ากบ
ฉันว่ายอมดูแล้วกันนะปืนนี้มันโคตรเท่เลยโอเคยอมดูก็ได้สักนิดนึงเออเสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรดู มาเราจะมาใส่อาวุธกันดีกว่านะครับผมต้องกดใส่ไหมนี่อ๋อมันใช้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโคตรเท่ดูสิฉลามเท่ไหม
ถ้าเทียบกับอันเก่านี่อันนี้ไม่ใช่ล้านยี่สิบชัวร์ๆเจ้ากบ
เออใช่
ล้านยี่สิบห้า
เฮ้ย มาดูอันนี้ดีกว่านะว่าจะไปไหนนะครับผมมาดูซิ เดินเข้ามาตรงนี้เอ้ย
เฮ้ย
เอเลี่ยนเต้นนะต้องกดยิงใช่ไหม ยิงไป อ๋อมันจะเดินมาหาเราด้วยโอ้ยมาเยอะว่ะมาเยอะว่ะโอเค
เออ
เดินมาทางนี้
โอ้ย
เฮ้ย
เออ
นี่มันคือมนุษย์ที่ถูกจับทุกคนครับอ๋อเหมือนจับมาแล้วก็ปลอมตัวเป็นคนนั้นนะ
อ๋อคือก๊อปปี้ร่างสินะเจ้ากบ
เออนี่ไงเหล่าบรรดาคนที่ถูกปลอมตัว นะครับโอ้เต้นกันใหญ่ไปเมืองต่อไปแล้วกันนะมาตรงนี้ทุกคนครับเราอยู่ที่ที่ไหนสักที่หนึ่งในบ้านใครสักคนหนึ่งนะครับผมมามีเด็กเล่นกันตรงนี้ด้วย มาดูซิว่าใครคือเอเลี่ยนนะครับผมเออเหมือนพ่อแม่จะเถียงกันเลยป่ะนี่และลูกก็เต้นกันอยู่นะครับส่องซิ ลูกไม่ได้เป็นนะครับผม
เอ้ย
โอ้โหครั้งนี้แม่เป็นอย่างนั้นเหรอยิงแม่เลย
โอ้โห
เอ้
<chuckles> เฮ้ยลูกลูกรักของแม่
และตรงนี้ทุกคนครับน่าจะเป็นในบ้านนะโอเคเดินเข้ามาเจอกับอะไรนะครับเนี่ยสามแม่ลูกนะครับนี่ อันนี้คือเป็นคน
เฮ้ย
อ้าว ก็เป็นคนหมดเลยนี่หว่ามีคนอื่นอีกอะ
ฉันว่านายอาจจะต้องลองส่องตัวเองดูนะเจ้ากบ <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมากดกิ่งเว้ย นี่เอเลี่ยนยิงไปเออยิงต่อหน้าเลย
เฮ้ย <laughs>
เรียบร้อย
เอเลี่ยนบอกฉันอุตส่าห์ทำอาชีพสุจริตเออ
มาต่อเลยนะครับผมอ่ะเดินมาตรงนี้โอ้โห สามคนนะฝั่งซ้ายมีคนหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือเป็นมนุษย์สองคนโอ้โหมีเอเลี่ยนคนหนึ่ง
โอ้โห
ก็คือเด็กคนนี้แล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้มีเอเลี่ยนตรงกลางคนหนึ่งนะครับผมโอเคเตรียมตัวยิงได้เลย แม่มตายไป
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ตรงนี้
เจ้ากบเจ้ากบ
แม่มอะไรฉลาม
ฉันว่านายลองยิงคนผิดดีไหมเจ้ากบ
นี่ไงนายชวนฉันทำสิ่งที่ไม่ดีอีกแล้ว
เฮ้ยมันคือการทดลองนะ
ครั้งนี้จะลองยิงคนผิดดูนะครับผมเออมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับฉันว่าเฟลแน่นอนมาโอ้คนโคตรเยอะ
อยู่กันเป็นครอบครัวเลยเนี่ย
<laughs> ลองส่องดูโอเคมีเอเลี่ยนคนโน้น แล้วก็ตรงนี้ สองคนนี้แหละมีคนหนึ่งนะครับผมเราจะลองยิงคนนี้แล้วกันนะ
เอาเลยเจ้ากบ
ยิงคนที่เป็นคนดู เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอเลี่ยนถือปืนมาเล็งเรา
<laughs>
เดี๋ยวลองใหม่ดูนะฮะมาส่องโอเค แล้วก็คนนี้หนึ่งคนมาเตรียมตัวยิงเลยปื้ม ปื้ม คนหลังปื้มเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โห เกือบยิงเฉี่ยวหัวคนอื่นแล้วไงเล่าเจ้ากบ
มาเลยครับผมตรงนี้ เปิดมาเจอกับอะไรนี่ โอเคเจอสามคน
โอ้โห
อ่ะลองส่องดูสิเนิบ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีใครเป็นเอเลี่ยนเลยตรงนี้แล้วฝั่งนี้ล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> มานั่งถือศีลเลยตรงนี้และในบ้านนี่เขาไม่สงสัยเลยเหรอว่าทำไมกลวยมาอยู่ตรงนี้
<laughs> นั่นสิอันก็ตั้งใหญ่นะเจ้ากบ
เออเตรียมตัวยิงเลยนี่ยิงไป นี่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนครับปืนนี่อย่างเท่เอาไหมยอมดูก็ได้นะเออ
เอาเลย
ดูลักษณะปืนนี่สิโหโคตรดูดีอ่ะโอ้
เอ้ยมีกล้องด้วยนี่หว่าเจ้ากบ
เออใช่เอาไว้ส่องได้มาทุกคนเตรียมตัวอันต่อไปเลยนะฮะตรงนี้ เปิดมาเราอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนเป็นห้องทดลองโอ้โหเจอเอเลี่ยนนะยิงไปเลยนะครับผมแล้วมันก็มีเดินมาด้วยนะเดินมาเสริมโอเคยิงไป
<chuckles> เดินมาตัวเปล่าเลยถูกยิงตายพอดีสิเออ
เออไม่เตรียมปืนมาวะ นี่ยิงไปนะฮะ ชักกระเดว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 โอเคเตรียมปล่อยคนเฮ้ยเต้นโอ้โหมีความสุขกันใหญ่ เฮ้ย เหมือนไม่เคยเต้นกันมาก่อน
โอ้ย เฮ้ยมีแฝดด้วยเจ้ากบ <chuckles>
โอ้ยเฟด เอากลวยก็เกี่ยวแหละ
อ้าว
เอา
อุ้ยมหัศจรรย์ตรงกลวยเนี่ยแหละเจ้ากบ
มาตรงนี้นะทุกคนครับมาเลย อ่าโอ้โหคนโคตรเยอะรอรถเมล์อยู่นะครับ
โอ้โห เฮ้ยนี่มันอยู่โจ่งแจ้งมากเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
เออจงแจ้งเลยอ่ะมาส่องดูซิใครคือเอเลี่ยนไม่ใช่นะทุกคนครับเอ้ย
อ้าว
มีรถเมล์มา เดี๋ยว จะมีคนลงรถหรือเปล่า ไอ
เฮ้ย
เอเลี่ยน
เออเฮ้
เนียนเหรอเฮ้ยทำมาเป็นนั่ง
ย น่าจะเดินหนีไปตั้งแต่แรกนะเนี่ย
เออมาปลอมตัวแล้วก็มานั่งเพื่ออะไรวะรอรถเมล์อ่ะ
รอเรายิงจะกบ <laughs>
เฮ้ย <laughs> และตรงนี้อยู่ตรงสถานีตำรวจนะครับแหมมีคนกำลังคุยกันอยู่เหมือนน่าจะไม่ได้คุยดีนะน่าจะเถียงกันอยู่
โอ้ยฉันว่าเอเลี่ยนนี่ทุกคนแน่นอนเลยเจ้ากบหน้าเหมือนกันเดะเลย
เอ้ยลองส่องดูสิ เอเลี่ยนมีสองคนโอ้สรุปคือคนนี้คุยกับเอเลี่ยนอย่างนั้นนะมาเตรียมตัวยิงสองตัวเลยนี่นี่เรียบร้อย วิ่งหนีไปเลยคนนั้น เฮ้ยดูสิตรงนี้มีคนมาประท้วงบอกว่าเรารักเอเลี่ยนนะเฮ้ยมีหน้ามาเอเลี่ยนเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยฉันว่าทุกคนแน่นอนเลยเจ้ากบ
เอ้ยคนนี้ไม่ใช่นะแต่คนนี้ใช่ทุกคนครับโอเคมีหน้ามาเอเลี่ยนมาอยู่สองคนนะครับโอเคได้เลยเตรียมตัวยิงคนนี้กับคนนี้เออ อ้าว
อ้าว
ไหนบอกเรารักเอเลี่ยนหนีไปไหนวะ มาครับทุกคนครับตรงนี้โอเค โอ้โห เปิดประตูบ้านมานะเจอกับคนตรงนี้สี่คนมีเอเลี่ยนตรงนี้หนึ่งคนแล้วก็มีเอเลี่ยนตรงนี้หนึ่งคนนะครับเตรียมตัวยิงได้เลยทุกคนครับแบม
เฮ้ย
แล้วก็ตรงนี้แบมโอเค มาทุกคนครับอันนี้ด่านต่อไป กำลังเปิดผิงไฟอยู่แล้วก็มีคนอยู่ตรงนี้สามคน เอเลี่ยนมีไหมไม่มี
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยฉันว่าเอเลี่ยนเข้าห้องน้ำอยู่แน่เลยเจ้ากบ
เออใช่มีสิทธิ์เป็นไปได้นี่มีคนเดินเข้าห้องน้ำแล้วตรงนี้แล้วไงต่อไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เข้าไปเป็นมนุษย์ออกมาทีเป็นเอเลี่ยนเลยแล้วดูเดิน
โอ้สงสัยยังควบคุมร่างกายได้ไม่ดีนะเนี่ย
เออมาเตรียมตัวยิงตายซะ แสดงว่าคนตัวจริงนั่นคือโดนลักพาตัวไปแล้วแล้วก็ได้ปืนนี้มาทุกคนโอเคดูโฆษณาปืนนี้แล้วกันนะโอ้ได้ปืนสุดเท่นี้มาแล้วทุกคนครับโอ้ ยิ่งปืนใหม่ยิ่งเท่ว่ะฉลาม
ใช่เจ้ากบถึงอานุภาพจะเหมือนเดิมก็เถอะแต่ว่ามันเท่มากเลยนะเว้ย
เออไม่เน้นพลังในรูปลักษณ์มาทุกคนครับนี่คือด่านสุดท้ายของเมืองนี้นะฮะมาเตรียมตัวยิงได้เลยมันจะมีเอเลี่ยนโผล่มาใช่ไหมโอเค ยิงไปเลยหนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนต่อ
จะกระเดี่ยวกระเดี่ยว
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิง ยิงโอเค
<chuckles> ทำไมเอเลี่ยนพวกนี้มันเดินช้าจังเลยเนี่ยเจ้ากบ
นั่นสิ ยิงตัวนี้ แล้วก็ตัวหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยฝั่งนี้
เฮ้ย
ปึ้ม ปึ้มขอแบบเยอะๆได้ไหมสักพันตัว
เออเฮ้ยเอาว่ะเจ้ากบ
แล้วก็ทางนี้ทุกคนมาปล่อยคนนะครับมีเรียบร้อยปล่อยคนแล้วปล่อยกี่คนเนี่ยทั้งหมดแปดคนนะครับผมที่โดนจับมาโอเค เมืองนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม
ทุกคนครับเมืองนี้ปลอดภัยจากเอเลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
ใช่เอาเป็นว่าหน้าที่กำจัดเอเลี่ยนก็พอแค่นี้กันแล้วกันนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนก็สังเกตเพื่อนทุกคนดีๆนะครับผมว่าเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่านะครับ
<laughs> อาจจะเป็นหนึ่งในพวกคุณก็ได้ที่เป็นเอเลี่ยนเฮ้ย